เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เป็นพื้นที่ที่ได้รับความนิยม และได้รับความสนใจในการมาดูกระทิงของนักท่องเที่ยว ผลการประเมินจำนวนประชากรโดยการนับกองมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยพัชระลายจันทึกและคณะ พบว่ามีกระทิงจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัว ในจำนวนนี้เป็นตัวเมียโตเต็มวัย เก้าสิบหก ตัว มีอัตราการทดแทนหรือการมีลูกกระทิง ยี่สิบเจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือในแต่ละปีนั้นจะมีลูกกระทิงเกิดใหม่ ยี่สิบหก ตัว จึงทำให้จำนวนประชากรของกระทิงเพิ่มขึ้นทุกๆปี จนเกินกว่าพื้นที่ป่าจะรองรับได้ กระทิงบางส่วนจึงอพยพออกจากพื้นที่ป่าไปอาศัยอยู่พื้นที่เกษตรกรรม จนถึงสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชที่นี่ ซึ่งห่างจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า แปด กิโลเมตรค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชได้งดรับนักท่องเที่ยว ทำให้ป่าของเราได้รับการฟื้นฟู ป่าจึงเงียบสงบ สัตว์ป่าต่างรู้สึกปลอดภัย
พวกเราพบรอยตีนสัตว์จึงเป็นหลักฐานยืนยันว่าได้มีสัตว์ป่าเข้ามาใช้พื้นที่ของป่าสแกราช รอยตีนที่เราพบเป็นรอยตีนสัตว์กีบคู่ นั่นก็คือรอยตีนกระทิง โดยรอยตีนมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ กระจายอยู่ทั้งป่าดิบแล้งและป่าเต็งรัง ซึ่งคาดการณ์ว่าฝูงนี้มีไม่ต่ำกว่าสิบตัวเลยทีเดียว
Wow!
อุ๊ย เห็นรอยตีนก็แอบกลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ก็ดีใจที่ในป่าสแกราชยังมีกระทิงอยู่ ซึ่งกระทิงเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง และยังมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ แต่น่าดีใจนะคะที่ป่าสแกราชยังมีความอุดมสมบูรณ์ และมีความปลอดภัยให้กับสัตว์ป่า ดังนั้นวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปพบกับกระทิง และทำความรู้จักกับน้องให้มากขึ้นค่ะ
กระทิง หรือบางพื้นที่เรียกว่าเมย กระทิงเป็นวัวป่าขนาดใหญ่ ความสูงจากพื้นถึงหัวไหล่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หกร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม กระทิงมีลักษณะคล้ายกับวัวแดง แต่ต่างกันที่รอบก้นของกระทิงไม่มีวงสีขาว ลำตัวมีสีน้ำตาลดำหรือสีดำ หลังมีหนอกสูง คอสั้นหนา หน้าผากมีขนสีเทาหรือน้ำตาล มีจุดแต้มสีเทาอมเหลือง เรียกว่าหน้าโพ ขาทั้งสี่ข้างตั้งแต่เข่าลงมาจนถึงกีบเท้า มีสีขาวเทาหรือเหลือง มองดูแล้วเหมือนใส่ถุงเท้า
กระทิงเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่เป็นฝูงประมาณ หกถึงยี่สิบ ตัวหรือมากกว่า ขึ้นอยู่กับการรวมหรือแยกกลุ่มของตัวเมียและลูก เพราะโครงสร้างในฝูงกระทิงประกอบด้วยตัวเมียและลูกๆของตัวเมียแต่ละตัวเท่านั้น ส่วนตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะหากินตามลำพัง กระทิงออกหากินตอนเช้า กินหญ้าและใบไม้ ตกบ่ายจะพักผ่อนและเคี้ยวเอื้อง ตกเย็นจะออกหากินอีกครั้ง เมื่อพลบค่ำจะพากันเข้าป่าทึบเพื่อพักผ่อนและนอนหลับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงการปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย
ดังนั้นจึงขอความกรุณานักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้พื้นที่ป่าสแกราชของเรา โปรดขับรถด้วยความระมัดระวัง ใช้ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และช่วยกันรักษากฎจราจร รักษาความเร็ว รักษาชีวิตสัตว์ป่าค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม
กดถูกใจ
กด subscribe ให้ใครดีล่ะ
ให้กับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช